อ่ะเปิดภาพมากะ เจอกับเด็กน้อยนะพี่น้องเนาะขี้ดื้อขี้ดื้อพี่น้องอ่ะ สบายดีสบายดีพ่อพี่น้อง ป้าลุง เบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น ฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงคือเก่านะพี่น้องเนาะ วันนี้สาวแพงก็ อยู่กับน้องแรปเตอร์คือเก่าพี่น้องอยู่เพื่อนพี่น้อง โอ้ย อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย อ่ะ ฮ้อนแห้งพี่น้องจนมีบ่อยู่หลังจากที่อยู่ห้องก็ย้ายมาอยู่นอกพี่น้องเนาะเพราะว่า อยู่ห้องมันจะอับพี่น้องมันจะฮ้อนมันจะอ้าวพี่น้องเนาะ มันจะฮ้อนกว่าเก่าอันนี้ก็ฮ้อนคือการสำนอนอาบแดดพี่น้องเนาะเพราะว่ายังบ่มีผักกั้งเนาะประตูมันก็เป็นประตูแหวนนะพี่น้องเนาะ สำนอนอาบแดดแล้วเนาะ ฮ้อนบ่ลูกบ่ โอ้ยจะกี่บาปแต่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ สะแพงก็พออยู่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เด็กน้อยนะพี่น้องเนาะมันฮ้อนพี่น้อง เปิดพัดลมใส่หลายก็ บ่ได้พี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใดอากาศประเทศลาว ยันโอ้ย แพงพี่ให้ให้มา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  มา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  เจ็บเจ็บอย่ายันปาดไม่ลูก ยันเก่งๆพี่น้อง สายกะ อย่ายันท้องแม่ลูก ยันเก่งเก่งมือกะ พอมือ เพิ่นกินแล้วก็มือก็สวนไปนำ <laughs> เออมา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 เป็นยังคือหาย มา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 แป้งแป้งแป้ง เพิดก็เปลี่ยนเลย เป็นจากลูกด้วยนี่เนาะอ่ะ อ่ะอยากน่ะอยากนอนอ่ะ เพิ่นบ่อยากนอน เพิ่นอยากมาอยู่แบบนี้ ฮ้อนนะลูกเนาะฮ้อนเนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยจนบ่ตุ้มแพให้ปกติเขาบอกว่าเด็กน้อยอัน เกิดใหม่แล้วให้ห่มผ้าห่มแพรนะพี่น้องเนาะ ห่มบ่ได้พี่น้องเพิ่นยันออกอันนี้มันหนาวมันฮ้อนมันหนาวมันฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย พัดลมก็เอาบ่อยู่เนาะลูกเนาะ เปิดพัดลมใส่หลายก็หันใจบ่ได้หันใจกึดๆกิดๆอยู่นี่นะ นั่นล่ะ อย่าสอนแม่หลายลูก อย่าหายหลาย แม่ยังอยู่คนเดียว นอนไว้แม่สิไปล้างน้ำไว้ เพียงบ่ยาวเพิ่นก็ว่าสิกลับมามื้อนี้นะเพิ่นเนาะ สิกลับมามื้อนี้พ่อเจ้าสิกลับมามื้อใด เพิ่นก็ไปสี่มื้อสาม สามคืนเนาะพี่น้องเนาะ สามบ่สามคืนเนาะเพิ่นไป บ่ไปก็บ่ได้เนาะลูกเนาะเฮ็ดได้ซะ ต้องไปเวียกไปงานบ่ไปหาเงินก็บ่มีเงินซื้อนมนะลูกเนาะ อดเอาอยู่คนเดียวเมื่อยก็อดเอาพี่น้องเนาะ เมื่อยก็อดเอา เจ้าก็อย่าสอนแม่หลาย ตื่นตั้งแต่สี่โมงพี่น้องเอ้ยนอนน่ะสิบเอ็ดมื้อคืนเพิ่นนอนน่ะ สิบโมงสิบเอ็ดโมงยังสิบเอ็ดโมงพู้นแหละ สะแพงก็อยากหลับแหละ เอาเบิดมื้อแบบนี้แหละ ตื่นก็ตื่นแต่เช้าบัดนี้ ได้ยินบ่แม่เว้าฮะ อ่านมานะ บิดคิง บิดบ่พอเนาะ นอนเนาะ เออเด้อเด้อเด้อ หน้าแดงเลยพี่น้อง ฮ้อนหลายหน้าแดง เห็นปะ นอนอูบบ่ ฮ้อนเดี๋ยวนี้พัดลมบ่ถือนี่ ฮ้อนนะอยู่บ่ได้นี่ เปิดลมมาเพิ่นฮ้อนนะพี่น้องเนาะพัดลมบ่ถือเพิ่นก็ เด็กน้อยก็คือจะฮ้อนเดี๋ยวนี้เนาะ ตุ่มหลายก็ฮ้อนใจสิขาดนะลูกเนาะ ตุ่มให้แล้วเนาะพี่น้องตุ่มแล้วก็ยันออกอีต้นเพิ่น อยู่แต่กับลูกบัดนี้ฮะ มีหมู่ก็เป็นลูก บ่ได้ไปสิใดแหละ ได้ตัวเดียวนี่ก็บ่ได้ไปสิใดแล้ว บ่ได้ไปใส่น้ำหมู่ ไปใส่ก็บ่ได้หยังของน้ำก็แอะเลย กินข้าวก็แอะเอาลูกเนาะ กินบ่อิ่มนอนก็บ่หลับ บ่กินบ่อิ่มก็บ่ได้นอน แล้วชีวิตแม่ลูกอ่อนพี่น้องเนาะ แห้งบ่ได้อยู่กำนี่ แห้งเมื่อย มันบ่มีแห้งเนาะพี่น้องเนาะคันบ่ได้อยู่แบบว่าเขาว่าอยู่ร้อนน่ะนะได้กินน้ำร้อนได้อาบน้ำร้อนสะแพงเพิ่นบ่ได้กินเพราะว่าหมอเพิ่นบ่ให้ บ่ให้กินน้ำร้อนบ่ให้อาบน้ำร้อนให้อยู่เย็นนะพี่น้องเนาะ แม่ก็อยากนอนแล้วบัดนี้ ลูกก็ตาโลอยู่ อดเอาเนาะลูกเนาะหาเงินซื้อผ้ากางอีกก่อนนี่ จะในผ้าลมฝนตกผ้ามาเบื่อก็ยากเลยนี่ อยู่กันสองแม่ลูกนี่บ่ได้เลยปบอยู่ไสบัดนี้ พากันไปปบอยู่ไสเนาะลูกเนาะ ว่านี่ก็ ผ้ามาเบื่อพี่น้องฝนตกแฮงพายุเข้า แม่สะแพงก็ ย้านเป็นห่วง สิอยู่ได้ได้เด้สองแม่ลูกเนาะผ้าผ้าแตกเด้ หมดอยู่ในห้องนะเฮาแล้วก็เนาะอัดผ้ากางแล้วแล้วก็ นอนสองแม่ลูก รับได้ไหมฮะเมินตาอยู่ โอ้โอ้ตายตายเจ็บปากบาด ขึ้นนอนเปไป ขึ้นนอนเป ดึงเสือลงก่อน เดี๋ยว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  มันร้อนก็อยากนอนยากนะเพียงเนาะ เพราะอัน เด็กน้อยเพิ่นร้อนเพิ่นนอนยาก แป๊บนึง กินนมแม่บ่ได้เด้อแบบนี้ นมแม่บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ มาก็แบบ คือ น้ำประปาแบบ จ๊อดๆนะพี่น้องมันบ่ได้ใจดิ บ่ได้ใจลูกกะ ยันเลยพี่น้องพืดออก อยู่บ่ได้ บ่ได้นอนบัดนี้ซ้ำ นอนโอ้โหหลายฮ้อน เฮ็ดหยังก็ฮ้อนแล้วมันฮ้อนเนาะ นั่งอยู่ก็ฮ้อนเนาะลูกเนาะมันฮ้อนเด้ พ่อเพิ่นก็ขี้บาปแต่ลูกเพิ่นว่า บ่ขี้บาปแม่เลยขี้บาปแต่ลูกมันฮ้อนว่ะ แม่ก็อย่ามันเนาะลูก คะแนนลูกอย่าฮ้อน ขี้บาปแต่หมอน้อยๆอันนี้แล้วอากาศฮ้อนนี่ หน้าแดงตาดำ สำเตาอบสำสิสุกเนาะลูกเนาะ ผิวอ่อนๆนะ แม่มันก็อย่ามันแม่มันนะ ไปลูกไป รับแล้วพี่น้อง น่ะใหญ่ๆพี่น้องออกมาตะบิดนะสองโลเจ็ด แต่นี่ไปซักยาเบิ่งสิสั่งน้ำหนักจักโล อ่ะรับแล้วพี่น้อง หนังกรอบกับสีบัวเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่สีบัวเพิ่นขอซื้อให้ คันสิได้ลูกสาวนี่แฮ่งสิกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ฮ้อนส่ำใดพี่น้อง โอ้ อ้าตัวพี่น้องเอ้ย หากยังมีลมเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปนอกนี่ เผาเลยพี่น้องเอ้ย